สวัสดีนะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ บลูเวฟนะครับเพิ่งทายาให้เสร็จนะครับเมื่อสักครู่ เอ็นดูจังเลยเนี่ยอยากลูบหนูจังเลย <laughs> มองเลย เอ็นดูอยากลูบหนูมาก อันนี้ก็เอาเจลเย็นนะครับ ใส่เข้าไปที่ข้างใต้ นี้ครับพอใส่ไปเขาก็มาลงมานอนเลย ตอนนี้วันนี้ก็ย้ายบลูเวฟนะครับ มาอยู่กรง3ชั้นให้นะครับ อ๋อ น้องปลาทูไปเล่นอยู่ข้างบน <laughs> น้องปลาทูออกมาเล่นนะฮะ
โอ้ แยกมาเอามาเล่นกับพี่แยกกันก่อนลูก
แยกนะครับ ก็แยกบลูเวฟมาอยู่กรงแยกด้านขวานี้นะครับ ให้เขาให้
เอาลังให้เล่นก็เล่นไม่รู้
แล้วก็ใส่ลังไว้ให้เผื่อให้เขาเล่นนะครับ เอาชั้นออกแล้วก็ชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่เป็นโอ่งให้เขาเขาจะได้แบบมีสเปซหน่อยนะครับ ใส่นอนอะไรให้นะครับ
เดี๋ยวต้องเอาปลาทูลงเดี๋ยวต้องจับ
แล้วก็แยกด้านข้างกรงนี้ก็เป็นกรงว่างนะฮะจะไม่ให้มีตัวไหนอยู่
อ้าวแยก
เอาจับปลาทูมาก่อนปลาทูยังเล่นกับพี่ไม่ได้ลูก
หนูคิดถึงพี่ใช่ไหม เข้าก่อนลูก เข้าก่อน
เมื่อกี้เขาก็ร้องบลูเวฟอยากลูบหนูจังเลยลูกแต่ช่วงนี้ลูบหนูไม่ได้นะ
เดี๋ยวเอาผ้าปิดคลุมแล้วกัน
ให้หายเร็วๆนะลูก นี่นะครับบลูเวฟครับ ก็อากาศจะอบนิดนึงนะครับที่บ้านช่วงนี้แต่ก็พยายามเปิดพัดลมให้นะครับ เปิดพัดลมให้เขาแล้วก็เอาโอ่งใส่เจลนะครับไปข้างล่าง
เดี๋ยวน้องมาหาลูกปิด
<laughs> ปิดก่อนเดี๋ยวน้องมาหา
คุณเอาไหมหนีบให้แม่อันนึงลูก
นี่ครับ
ไม่เอา